สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทำไมสวัสดีก่อนนะ
อ้าวทำไมเหรอ
สวัสดีคุณผู้ชมฮะจำเลขาผมได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เทปนายิพาไปตอนนี้ไป
ไปปากคลองตลาด
ปากคลองตลาด ดู นี่คือชุดที่มากินอาหาร
ชุดธรรมดาเขาบอกว่าให้แต่งธรรมดามาก็แต่งธรรมดามาไง
นี่ธรรมดาของเราใช่ไหม
ธรรมดา
เฮ้ยนี่ธรรมดาของเธอแล้วใช่ไหม วันนี้เราสองคนแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนนะฮะ ไหนอะ เธอคนนั้นน่ะ
เธอคนเสื้อสีดำอ่ะเธออ่ะ
กินตั้งแต่ตอนผอมอ่ะจนอ้วนนี่ยังกินไม่เสร็จเลย
ทางเมาฉันอยู่เหรอ
อ่ะคุยต่อคุยต่อ
เฮ้ย
วันนี้เราสองคนอยู่ที่ร้านอาหารที่เขาเขียนไว้อ่ะเขาเขียนว่าอิชิตันอาซิกายะอิเอาใหม่เอาใหม่
อิชิตัน อะไร
อิชิตันอิชากายะบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ เออ
แต่ว่าเขาเรียกว่าคนแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อาชิยะอะไรอ่ะ อากิยะอะไรไม่รู้อ่ะ
อีซากายะ
อิซากายะอ่ะเอาเป็นว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะกินแล้ว อร่อยก็กินแล้วอิ่มก็โอเค
และอิ่ม และ กินและอิ่ม
บุฟเฟ่นะครับหัวละประมาณ 499 บาท 500 บาทนั่นแหละประมาณนั้นเหรอแต่ว่ากินแล้วคุ้มอร่อยมากๆคุ้มมากๆแล้วก็ที่นี่อ่ะนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วอ่ะ
ผู้ชายร้าน
กินแล้วเหรอ
ยัง
น่าเกลียด
แต่รู้ว่าแซ่บ
เหรอเด็กและเยาวชนไม่ควรเอาแบบอย่างนะฮะ
เดี๋ยวเรา กินร้านนี้เสร็จเราไปต่อร้านข้างหลังเนี่ย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เออเดี๋ยวไปกินผู้ชายร้านข้างหลังต่อ
ไอ้น่าเกลียดอ่ะเนี่ยผู้หญิงสมัยเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้ไม่ใช่ผู้หญิง
เป็นไร
แล้วไม่ได้ถึงที่เข้าใจ โอเคนะคะเราไปถ่าย
ใครที่ถามหาอยู่นะฮะว่าเลขาผมหายไปไหนเนี่ยวันนี้พาไปกินข้าวด้วยวันก่อนไปขายไก่อยู่ขายแล้วพิเศษเราไม่ได้ไปเชียงใหม่
บ้า บ้า ปกติฉันขายไก่อยู่แล้วร้านเชสกิว
ขายอะไรอ่ะ จะได้กินใครอยากจะกิน
เชสกิว
ไก่
กินไก่กินไก่
ไปได้ที่เชสเตอร์คิวสาขาอะไรบอกเร็ว
เดี๋ยวมอท่าพาค่ะ
เดอะมอลล์ท่าพระใช่ไหมครับโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะกินไก่
อะไรอีกเร็ว
กินบนบกหรือไปกินในน้ำ
กูว่ามึงอยากกินในน้ำอยู่แล้ว
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ไปก่อนนะจ่ายตังค์แล้วจ่ายตังค์แล้ว
ไปแล้วครับขอบคุณมากแล้วเจอกันใครอยากกินมาแล้วกันนะฮะ
บ๊ายบาย
เอากดอ่ะ กดเร็ว